นี่เรากลับมากันอีกแล้วนะครับกับเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับแต่วันนี้ผมได้แปลงโฉมตัวเองใหม่แล้ว วันนี้เรามาจริงจังกันดูสัก part กันดีกว่า ผมเลยจะเปลี่ยนเป็นหมวกแบบนี้แทนแทนที่จะเป็นแบบนี้นะ ก็ผมลืมบอกไปใน part ที่แล้วว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรและทำอะไรได้ ก็คือเกมที่จะให้เรารับบทเป็นเทรนเนอร์ในการฝึกสาวม้าพวกนี้ในการแข่งชนะในแต่ละแมตช์ที่จะมีอีเวนต์โผล่ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าสาวม้าตัวละครสาวม้าในเกมนี้ส่วนใหญ่นั้นมาจากม้าในชีวิตจริงเป็นม้าแข่งด้วย แล้วก็เกมนี้ทำมาจากอนิเมะในชื่อเดียวกันก็คือ Umamusume Pretty Derby เอาละไม่พูดมากไม่พูดเยอะแล้วไปเริ่มกันเลย เพราะว่าวันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็โอเคนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วก็คือมันมีอีเวนต์หนึ่งโผล่ขึ้นมา ซึ่งจะจัดขึ้นในอีก 13 วันต่อไปนี้ เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ นี่นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ 13 วันเหลืออีก 16 วันนะครับ ก็ดูจากซ้ายบนตรงนั้นนะครับ มันจะมีตัวเลขขึ้นมาอยู่ แล้วก็ energy ของน้องได้ว่าสกาเลตของผมมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนิด แบบนี้ แบบนี้นะ
ก็หลังจากนี้ผมอาจจะใช้เสียงพากย์แทน และถ้าวันนั้นๆไม่มีอีเวนต์พิเศษอะไร ผมก็จะข้ามไปวันแรกแล้วก็จะให้เขาไปพักก่อนนะเพราะ energy มันเหลือ
แบบนี้นะ ไปเลยไอ้น้อง โอ้เทรนเนอร์คุณได้รับการพักผ่อนบ้างหรือเปล่า ในเวลาเบรกของคุณ ก็ถ้าอันนี้คือผมจะเล่นยาวนะ ก็ถ้ามันไม่มีอีเวนต์อะไรสำคัญสำคัญนะผมจะข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการฝึกได้ว่าสกาเลต นอก
เอาเป็นว่านี่คือนักข่าวที่จะมาถามจุดประสงค์ของเรา ที่มีชื่อว่า
เอซุกุโอโตนาชิโอเค เอามอง ถึงกับมองเลยเหรอ นั่นมัน อะไร นั่นมัน ง่ายมากๆ โอ้ นั่นมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เพื่อที่จะฝึกสาวม้าของคุณให้ไปถึงความฝัน นั่นคือสิ่งที่คุณพูด หรือเปล่า โอเคหลังจากนี้เชิญชวนแล้ว ดูเทอะไรไม่รู้วิสมัย whatever and ever she has blah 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 blah
วันที่สองผมก็ให้ฝึกพลังกาย
ฝึกก่อนเลย ถึงเราจะฝึกสามารถแล้วก็จริงแต่เราก็ต้องฝึกตัวเองด้วยนะครับทุกคน เออ เออยังไงไม่รู้นะ อันนี้ดัมเบลหนัก 5 กิโลผมยกทุกๆวันนะ มาเล่นแขนอ่ะ
แล้วก็มีให้เลือก choice
ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ จะไม่เป็นที่สอง และจะไม่หยุด จะไม่ยอมใคร อะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วงถ้าจะช่วยมั้ง Running is about the as much as ก็สามารถ ผมลองตอบสีทองทองดูดีกว่า ใช่นั่นมันเป็นคำพูดที่ดี จริงๆนะ โอเค ให้ทำมากกว่านี้ทำแลบ ฉันจะช่วย ฉันจะเป็นที่หนึ่งอะไรแลบเนี้ย ไม่เข้าใจอะไรอะไรคือทำแลบในที่นี้ เป็นคือเป็นอันนี้ไม่เข้าใจนะ
Energy เพิ่มขึ้น 5
ไม่กี่วันหลังจากนั้นหลังจากการเปิดตัวครั้งแรกของไดว่าชากาเลตโอ้และเครื่องโคตรแหลก โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โว้ โอ้ เดอะกง โอ้สกาเลต first place คือที่หนึ่งไหมที่หนึ่งคือวอดก้าที่สองคือมึง อ้าวมึงดูถูกเหรอ โอ้ขอโทษจะต้องพูดดีกว่านี้กับคุณมั้ง ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับสิ่งนั้นแปลไม่ออกนะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าบางอันที่ผมแปลไม่ได้จริงๆ เยี่ยมไปเลยตอนนี้รู้สึกไม่ดีมั้งเป็นทั้งหมดนั้นเป็นเพราะเธอคนนั้น คนที่คุยด้วยใช่ไหม ใครทำหรือ ยังไม่พูดเลยนะอย่าคิดผิดจะมีความคิดผิดโอเค โอ้อิจัดอยู่ อย่าทำไม่กลัวอย่างนั้นสิ กำลังแนะนำมาแล้วทุกคนกำลังพูดถึงว่าวอดก้าเก่งขนาดไหน มันน่ารำคาญมากเธอออก hard work ทำไมเออ What do you mean หมายความว่ายังไงทำไม You stole my number one sport เธอขโมยที่หนึ่งกีฬาของฉันไป ไม่ต้องจะจัดการให้น้อง ไม่ต้องห่วง จะจัดการให้ ผมไม่น่าทำอย่างนั้นไปเลยโทรศัพท์อย่างนั้นมันก็ไม่แตกนะด้านล่างเป็นหมอนพอดี โอ้เดี๋ยวผมมานะเหมือนแมวมันต้องการที่จะออกห้อง เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแมวผมดีกว่า นี่ครับทุกคนเห็นไหม น่ารักใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเราไม่เห็นนะ ออกไปเลย
วันที่ 3 ผมก็ฝึก stamina
วันนี้เราฝึก stamina กันดีกว่า ไปเลย Energy เว้นบาย19มาอีกแล้วไอ้น้อง
แล้วนักข่าวก็มาถามเราเกี่ยวกับการวิ่งครั้งที่แล้ว ถามอะไรกันนักหนาวะ
ไม่ต้องพูด พูดไปกูก็แปลไม่ออก
แล้ววันที่ 4ผมก็ให้มาฝึกความเร็ว
แล้ว speed เลยไปวิ่งเลย คอนเซปต์ของเรื่องนี้คือการวิ่งนะทุกคน ไปเลย Energy ลดลง 21 ได้มิตรกับเพื่อนไซเรนซูซูกะ แล้วก็ Special Week เพิ่มขึ้น
แล้วมันก็มาบ่นเรื่องการกิน ผมก็เลยบอกมันไปว่ากินกินไปเหอะไม่อ้วนหรอก
กินอย่างที่หนึ่งอันที่หนึ่ง อ๋อถูกต้องเลย โอ้เครื่องผม ทำไมไอเกมอย่างนี้มันแบบ ทำไมเกมอย่างนี้มัน lag อะทุกคนผมไม่เข้าใจแต่ไอเกมแบบภาพโคตรสวยโคตรโหดโคตรอันตรายไม่ lag อะ
วันที่ 5ก็มาฝึกความเร็ว
วิ่งคือหัวใจหลักของเรื่องนี้ ไปแล้วต่อไปเราจะมาฝึกความกล้าหาญกัน Energy เราลง 21 มิตรสหายมิตรเพื่อนกับเซเลซูรุกา Special Week แล้วก็อะไรสักอย่างเพิ่มขึ้น 7 หน่วยแล้วก็ 2 หน่วย
ไอ้นักข่าวมันก็มาอีกแล้ว แล้วก็ไร้สาระเหมือนเดิมด้วย เพราะฉะนั้นข้ามเลย วันต่อมาผมก็ไปฝึกความกล้าหาญแต่ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เครื่องกูโอ้ ล้มเหลว
วันต่อมาผมก็เลยให้ไปพักผ่อนก่อน
พักผ่อนสักหน่อยไหม โอ้เทรนเนอร์ดูเจสันอันนี้มันซ้ำกันนี่
แล้วผมก็ไปฝึกความกล้าหาญอย่างที่บอกเอาไว้ในวันก่อนๆ
ไปเลยแนวแน่แนวแน่กัสเลย อ๋อใครไม่รู้นะหมวกอันนี้เป็นหมวกของ ทหารเยอรมันยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะแล้วก็เผื่อใครสงสัยว่าอันนี้มันมีไว้ทำอะไร น่าจะใช้ในหน้าหนาวอ่ะมันเดี๋ยวแป๊บนึงผมแกะกระดุมก่อน นี่นะมันแกะอย่างนี้ได้นะทุกคน แกะมาเป็นอย่างนี้ก็ดึงมันลงมา นี่เสร็จเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะ ใน Shopee มีร้านขายอยู่ก็พิมพ์ไป BKK Militaria นะ ก็หมวกนี้600 บาทนะ600 บาทนี่คือถือว่าถูกนะผมไม่รู้นะว่านี่ของจริงหรือว่าของปลอม e-production ส่วนอันนี้เป็นแบบเดียวกันนะแต่อันนี้จะเป็นShopee เขาจะไม่ขายนะเขาจะขายแบบร้านที่กรุงเทพอ่ะร้านเขาอยู่ที่กรุงเทพนะอยู่ปทุมธานีก็พิมพ์ใน Google แบบเอา BKK Militaria อันนี้ถึงมันจะเหมือนกันก็จริงนะแต่วัสดุเป็นผ้าบูนะ เป็นผ้าบู นี่ผมซื้อมา900 บาทผมไปกรุงเทพมาผมก็ซื้ออันนี้มานะ ก็พูดเยอะไปแล้วเราก็เล่นกันต่อเลย
ฝึกพลังกาย
โอกาส 0% การผิดพลาดไปเลย Power Success สำเร็จ ยี่ไอ้ข้างๆนี่ Lightning McQueen ใช่ไหม
แล้วก็ให้ไปเที่ยวบ้างนะ
ลองดู มีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ ไปเลย โอเค อะไรนี่คำอะไรสักอย่าง
แล้วก็ไปฝึกความเร็วต่อ
เพิ่มขึ้น12อันนี้เป็น20 speed เอ๊ะกูยังไม่ได้กดเลยนะ ผมว่าเครื่องแหลกแหละ โห วิ่งขนาดนี้มันกะเอาตายยังไงวะ Energy ลดลง22
แล้วก็เจอของดีเข้าให้
อีกวันที่เดิน อะไรเดินยาว ขออภัย Do you have มีเวลาสักนิดไหม ขอถามหน่อยได้ไหม ถาม my run it hard for me เวลาในการวิ่งเหรอ So now run as fast as you can ไม่ วิ่งให้เร็วสุดเท่าที่มึงทำได้ ชีวิตของตัวเองก็ต้องใช้ด้วยตัวเอง ใส่เลยสู้สู้กะ
ไปเรียน
หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเรียนอีกคนเนี่ย กูเรียนด้วยอีกคน เรื่องนี้ดีนะสอนดีนะ แมท คณิตศาสตร์ม.ต้นนะสนุกทุกเรื่องเลยนะเรื่องนี้แนะนำให้ซื้อนะ เรื่องนี้ผมก็อ่านมันบ่อยอยู่
ไปนอน
Go to sleep, go to sleep, go sleep, little pig. Go to sleep, go to sleep. Goo goo gaga time for you.
ฝึกสตามิน่า
ที่จะทำ stamina เพิ่มขึ้นหน่อยแล้วกัน ไปเลย แล้วที่เราลง20เอง friendship กับใครสักคนหนึ่งเพิ่มขึ้น7ไม่ได้อ่าน
นักข่าวพูดมากไม่ฟัง เปลไม่ออกไม่มีประโยชน์ หลังจากนี้เกมมันจะแนะนำให้ผมเอาม้าของผมไปแข่งดู เพราะว่าม้าของผมมันจะได้ไม่เป็นพวกนูบ
ลองดูลองดู ลองดูลองดู เอาชัยชนะมาให้ได้ Classic Maiden Life 2 กิโล
ครับ
400 เมตร 2 กว่า 4 กิโลไกลดีนะ
曇り空の下、東京レース場、芝2400、2勝利戦、9人のウマ娘たちが挑みます。
แต่ละคนดูแน่วแน่ดีนี่
人気と実力を兼ね備えた6番、今日は3番人気です。2番人気を紹介しましょう。
เดี๋ยวกูไปวิ่งด้วยอีกคนแล้วกันนะ
スタンドに押しかけたファンの
กูว่าเลขนี้ ผมว่าเลขนี้แม่งไม่มีฮวงจุ้ยแล้ววะเลข9เนี่ย เลขปีศาจแน่ๆคำสาปแน่ๆเจอแน่ๆฝึกมาขนาดนี้แล้วนะ ไปเลย
出走の準備が整いま
โอ้โห ไม่มีตัวไหนมีชุดพิเศษเลยเหรอวะ เครื่องกูจะพังแล้ว โอ้ ไอ้น้อง ยิ้มแย้มดิ แต่เครื่องกูไม่ยิ้มเท่าไหร่เลยวะ ชนะแล้วสุดยอดไปเลย ไม่เคยภูมิใจเลยขนาดนี้มาก่อน
ちゃんと見てたでしょうね。私が
เรียบร้อยที่หนึ่งเอ้ย ทำไมจุดกันเป็นแนวตั้งไอ้แนวนอน เทสก่อน ทำไมจุดกันเป็นแนวนอนจะบอกนะว่าคอนเสิร์ต มาอีก200เหรียญ
私が一番。
เย้ฉันเป็นที่หนึ่งแล้วฉันเร็วที่สุด และก็แข็งแกร่งที่สุดเป็นที่หนึ่งได้ มันเป็นจริง คุณดูฉันทำที่หนึ่งได้ เย้ You did it Scarlet you are number one now let M for เป้าหมายตั้งเป้าหมายใหม่เลย เรียบร้อยโดนแล้วเฮีย กูโดนแล้วเฮีย จะปีขึ้นค่ะโอ้ย เยอะ ก็เดี๋ยว part นี้ผมไว้แค่นี้ก่อนนะ ก็ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะ ช่องนี้กำลังจะเติบโตและเติบใหญ่ ผมเพิ่งจะเปิดช่องมา ไม่ดิผมเพิ่งทำช่องนี้มาประมาณ 9 เดือนก็เกือบปีแล้วอะ ก็ใครที่ชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ part หน้าก็จะเป็นเกมนี้ต่อนั่นแหละ แต่ part หน้านะผมจะได้วิ่งจริงๆแล้ว เรามาดูกันว่าไดว่าสกาเลตของเราจะชนะจะพ่ายแพ้หรือขี้ม้าขนาดไหน ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม